คุณผู้ชมคะชวนคุณผู้ชมคุยกันหน่อยค่ะในสมัยก่อนนะคะตอนไปโรงเรียนแล้วแอบพกมือถือไปที่โรงเรียนแล้วโดนยึดอะไรแบบเนี้ย
ครับ
เคยบ้างไหมคะ
โอ้โห
เคยพกอะไรไปโรงเรียนแล้วแบบมันไม่ถูกกฎระเบียบแล้วคุณครูยึดอ่ะคราวนี้คุณครูเขายึดโทรศัพท์มือถือของเด็กนักเรียนแต่นู่นเลยย้อนไปเมื่อเป็น10
เออ
ปีก่อน
10 ปีเหรอ
แล้วมันหลายเครื่องมากไปเจอในห้องเก็บของของคุณครูอะที่เชียงใหม่เดี๋ยวไปดูเหตุการณ์นี้กันนิดนึงนะคะ
อืม
เมื่อ ครูกิจการ
นักเรียนนะคะ มาเปิดตู้เมื่อปี55นะคะ
สิ่งที่พบ
แล้ว สิ่งที่ผมค่ะคือโทรศัพท์นะคะ นายอาทิตย์กันท่าขาวนะคะใครรู้จักอาทิตย์มารับโทรศัพท์ได้นะคะโดนยึดตั้งแต่ 26 พฤศจิกายน 255 นะคะ มาดูโทรศัพท์ของอาทิตย์จะเป็นรุ่นไหน ไอ้โมบายอาทิตย์ต้องมาตามโทรศัพท์ของอาทิตย์ละหนึ่งนุชราแก้วชมพูม 3/2 ปีนะคะวันที่ 8 เดือน 6 ปี 55 ตอนนี้
อันนี้จริงนะเนี่ย
นุชรา
มีลูกไปละ
ตอนนี้นุชรามีลูกไปละ
มีลูกไปละ
นุช ราหนูลืมโทรศัพท์หนูต้องมาเอานะตอนนี้มีลูกไปแล้วล่าสุดนุชรามีลูกไปแล้ว
ข่าวนี้หลากหลายอารมณ์ค่ะ
ครับ
แต่เห็นภาพแล้วโอ้โหโทรศัพท์มือถือรุ่นเมื่อ
นักเรียนนะคะ
10ปีก่อนอะไรอย่างเงี้ยเนาะรุ่นเก่าเนาะ
เออ คนก็เลยมีคำถามว่าเอ๊ะทำไมครูเก็บไว้นานจังไม่คืนเขา
แล้วทำไมครูยึดแล้วไม่คืนล่ะแล้วเด็กๆเขา
สิ่งที่
เออ
ไม่ไปทวงถามหรืออย่างไรแล้วครูยึดไว้นานๆแบบนี้ผิดกฎหมายไหมเนี่ย
ผมค่ะคือโทรศัพท์นะคะ นายอาทิตย์กันท่าขาวนะคะใครรู้จักอาทิตย์
ก็เนี่ยบางคนคุณครูบอกมีลูกไว้แล้วมั้งเนี่ย
ใช่ค่ะ
มารับโทรศัพท์ได้นะคะโดนยึดตั้งแต่ 26 พฤศจิกายน 255 นะคะ
คลิปนี้คือคุณครูนิชนันสิงห์บัวนะคะเป็นครูที่
ครับ
มาดูโทรศัพท์ของอาทิตย์จะเป็น
โรงเรียนฮอดพิทยาคมถ่ายคลิปเอาไว้คือเข้าไปในห้องกิจการนักเรียนก็เป็นลักษณะห้อง
ครับ
อาทิตย์ต้องมาตามโทรศัพท์ของอาทิตย์ละ
ที่เอาไว้เก็บของของคุณครูนะ
อืม
หนึ่ง
อันนี้คือโทรศัพท์มือถือที่คุณครูยึดจากนักเรียน
นุชรา แก้วชมพูม 3/2 ปี
ตั้งแต่ปี 2554
นะคะวันที่ 8 เดือน 6 ปี 55 ตอนนี้ นุ
ครับ
ถึง 2555ช่วงเวลาประมาณนั้นน่ะก็คือ10
ชราตอนนี้นุชรามีลูก
ปีนะคะ
อืม
เป็น10 ปีนะคะ
นุชราหนูลืมโทรศัพท์หนูต้องมาเอานะตอนนี้มีลูกไปแล้ว
คนก็เลยวิจารณ์นะว่าเอ๊ะ ทำไมยึดแล้วไม่คืน
ล่าสุดนุชรามีลูกไปแล้ว
เอ๊ะยึดไว้แบบนี้มันผิดกฎหมายไหม คุณครูท่านนี้ออกมาชี้แจงนะคะ
ครับ
บอกว่าสาเหตุที่ยังไม่ได้คืนโทรศัพท์มือถือเหล่านี้
อาทิตย์ต้องมาตามโทรศัพท์ของอาทิตย์ละหนึ่ง
อา
คือเขายืนยันมาว่าคืนแล้ว
ดังชินี
แต่นักเรียนไม่เอา
2-3 เด็กดราม่าต้องโดนอะไร
ไม่มาเอางี้เหรอ
ไม่มาเอาก่อนเข้าเรียนนักเรียนก็รู้กฎ
เด็กดราม่าต้องกินผักนะคะ
ว่าไม่สามารถเอาโทรศัพท์มือถือมาโรงเรียนได้
มาตอบในทุกคอมเมนต์ในนี้เมนต์
อืม
แต่ฝ่าฝืนกฎ
เดียวเลยนะคะ
จนถูกคุณครูยึด
ทำไมไม่คืนโทรศัพท์
สาเหตุที่ยึดก็เพราะว่าเมื่อ 9 ปีก่อน 10 ปีก่อนโทรศัพท์มือถือเนี่ยคุณครูเขามองว่ามันไม่จำเป็น
ที่ครูถ่ายไปเมื่อวานนี้ก็คือโทรศัพท์ที่ คืนแล้วนะคะแต่ว่าพี่ๆ
ครับ
ไม่มาเอานะคะทำไม
มาเรียนก็คือมาเรียน ไม่
อา
ถึงยึด
ควรจะพกโทรศัพท์มือถือ
ย้อนไปเมื่อ 9 หรือ
คือตอนนั้นน่ะโทรศัพท์มันไม่ได้หาข้อมูลไม่ได้เข้าอินเทอร์เน็ตอะไรได้โทร
10 ปีที่แล้วนะคะเราเอาโทรศัพท์มาลงโทษ
ครับ
เข้าโทรออกรับข้อความได้แค่นั้นเอง
เพื่ออะไร นะคะ ทั้งที่
ถ้าจะติดต่อสื่อสารกับผู้ปกครอง
ยังไม่สามารถสืบค้นข้อมูลนะคะยังไม่สามารถหาความรู้นะคะ
ก็ใช้โทรศัพท์สาธารณะ ในยุคนั้น 9 ปี10ปีก่อนครูก็เลยมองว่าอันนี้คือสิ่งที่ห้ามเอาไป
ถ้า จะโทร ก็มีโทรศัพท์สาธารณะ
ครับ
ใครพกไปก็ต้องยึด
ค่ะนะคะแต่ก่อนที่จะเปิดเทอมนะคะ ก่อนที่จะเปิดเทอมนะคะได้มีการประถมนิเทศทุกครั้งเนาะว่ากฎก็คือกฎนะคะแล้วก็ผู้ปกครองและนักเรียนก็ยอมรับแล้วนะคะเพราะฉะนั้นก็มันเป็นกฎเนาะแล้วก็โทรศัพท์น่ะ คืนแล้วนะคะที่เห็นในนั้นคือคืนแล้วอ่านคอมเมนต์ทุกคอมเมนต์นะคะมีมาคอมเมนต์ใจร้ายมากเลยบอกว่าครูเป็นขโมยบอกว่าครูเป็นโจรโอ้ยสะเทือนใจเหลือเกินนะคะมันไม่น่ารักเนาะของที่พี่เขาไม่มาเอานะคะก็คือคืนทุกครั้งคืนทุกเทอมนะคะ
คุณครูยืนยันว่าคืนแล้วนะคะพยายามจะคืนเด็กนักเรียนแล้วแต่เด็กนักเรียนไม่มาเอา
ครับ เด็กไม่มาเอา
คุณครูยืนยันแบบนี้นะคะ
อืม
ล่าสุดเนี่ยทีมข่าวก็ถามคุณครูในคลิปภาพนะคะคุณครูนิชนัน
ครับ
คุณครูบอกว่าในคลิปเนี้ย มันเหลือมือถืออยู่9เครื่อง
อ่า
แล้วเด็กไม่มาเอาจริงๆ เราก็ถามว่าคุณครูมันเป็นไปได้เหรอ
เออ
ทำไมเด็กไม่อยากได้มือถือคืนเหรอ
มือถือเลยนะ
คุณครูบอกว่า ตอนนั้นน่ะเด็กเขาก็กลัวว่าผู้ปกครองจะทำโทษ ผู้ปกครองก็ไม่รู้ว่าเด็กพกมือถือมาโรงเรียน
อ๋อ เลยปล่อยเลยไม่เอาเลย
เลยทิ้งไว้ให้กับครูเลยเด็กก็ไม่อยากเอากลับบ้านเดี๋ยวผู้ปกครองว่าคุณครูบอกแบบนี้นะคะแต่อันนี้เนี่ยมันคือเรื่องในอดีตเมื่อ9
อืม
ปี 10 ปีก่อน
ครับ
คุณครูบอกว่าปัจจุบันมันไม่ใช่แบบนั้นปัจจุบันโรงเรียนไม่ได้มีกฎห้ามไม่ให้นักเรียนเอามือถือมาโรงเรียนแล้วค่ะ
26 พฤศจิกา 255 นะคะ
ปัจจุบัน <laughs> ไม่มีแล้วค่ะ เขาเมื่อก่อนก็คือมันไม่ได้สืบหาข้อมูลเดี๋ยวนี้ก็คือเด็กเอามาได้ทั่วไปแท็บเล็ตอะไรเอามาได้หมดเลยที่ดราม่าเนี่ยคือเขาน่าจะคิดว่าทางโรงเรียนไม่คืนอะไรเงี้ยค่ะแต่โดยส่วนตัวคนคิดว่ามันเป็นการที่ต้องเอาผู้ปกครองมาเอาด้วย
อ๋อ
น่าจะประมาณนี้
อ่าก็ยุคสมัยนั้นเนี่ยคือถ้าใครถูกยึดของก็ต้องให้ผู้ปกครองมารับอะไรประมาณอย่างเงี้ยที่คุณครูบอก
ต้องให้ผู้ปกครองมารับด้วยไม่ใช่แค่นักเรียนรับกลับไปได้ก็ต้องแจ้งผู้ปกครองว่านักเรียนแอบเอามือถือมาแล้วโดนยึดนะผู้ปกครองก็ต้องมารับกลับเด็กก็เลยไม่เอา
ก็ อ่า ครับ 9 เครื่อง
ไม่อยากบอกพ่อแม่
ประ <laughs> มาณอย่างนั้น
ค่ะ
โอ้แต่นี่มันมือถือใช่ไหมบางคนก็เลยปล่อยทิ้งเลยนี่นะฮะ
ใช่